ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีของลุงนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะทุกคน นี่องค์ธาตุพนม
เอาเงินที่พระอาจารย์เพิ่นแจก ก็ได้ครับพี่
เอาไปซื้อดอกไม้ก่อนลูก
นางสาวจันขาว
ไอ้เงินที่เขาเคลือบไว้ให้กองตาหมดแล้ว
กองพร้อมครอบครัวจากโขงเจียมหนึ่งร้อยบาท
ฉะนั้น
นาย
นะครับ
ก้องภพนามนิยมกอง
มาบอกชื่อเสียงเรียงนามก็ก่อนอย่าเพิ่งไปเอาต้นเงิน
โคกกรวดจากร้อยเอ็ดหนึ่งร้อยบาท
ช่วงเช้าคนจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคน
ครอบครัวชมพูศรี
เออเงินมันเคลือบ
แล้วไป
หนึ่ง
ครับ
ซื้อดอกไม้ก่อนลูกนี่
ร้อยบาท คุณโยม
ตาหมูเด้อ
สำริดอิ่มนามขอนแก่นหนึ่งร้อยบาทคุณโยพานุวัฒน์
อ่า เออเอาใจเย็นๆพี่น้องนี่ล่ะ
เครือน้ำจังสุนันทาจากโพ
เราต้องมาแจ้งชื่อซะก่อนก่อนที่จะไปถือต้นกัน
ใช่เราจะหยอดตู้
คุณวิเชียรหาชมพู
นะครับคุณแม่อันตรายแถมนี้พวกเงินมันเคลือบ
ด้านนู้นก็ได้พลอย ด้านนู้นอ่ะ
ธนบัตรมันเคลือบมาแล้วนะครับปลายมันแหลม
เพียงสุชาดาหนึ่งร้อยบาท
เออเอาระมัดระวังเด้อพี่น้องระมัดระวัง ครอบครัวคุณแม่เวียง อินรถจากสารคามสองร้อยบาท
มาสาม
คุณมาลิดี
สามอันลูก
สองร้อยบาท
โอเค อ่ะไปหยอดตู้
แก้วใจจากสารคามหนึ่ง
แม่ต่อยสอนรัก
หยอดตู้สามอันเลย
ร้อยบาท
จากเขื่อน
อ่ะไม่มี
ครอบครัวนางรำพันศรี
อุบลราชธานีหนึ่งร้อยบาท
วรขาน
คุณเสกสรรนนทนาม
สามร้อยบาทไหนที่ไหนเนาะต้นเงินก่อน
แม่บุญล้อมนนทนามนายชะโรทิศ
เออเอาต้นมาแจ้งก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนเอาต้นสำเร็จรูปเด้อ
พงยาลีนายการันนามสามร้อยบาท
เจ้าหน้าที่เขาจะได้เช็ค
นางนิสา
ครอบครัวแม่ลำพันธ์ศรีวรขาน
รักประเสริฐ
ให้น้องถือหน่อย
สาม
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาทนะครับครอบครัวแม่สวัย
โอเค ไป
เด็กหญิงพีรภา
หนึ่งร้อยบาทครับเอา
มากับพี่เอ็มนะ แต่ไม่รู้คาดกันไปไหนทางไหนแล้ว
นี้ก่อนแล้วก็ไปรับต้นกันสำเร็จรูปคุณพี่
นายจำปาประเสริฐอุบลราชธานีหนึ่งร้อยบาท
นะครับ
ไปทางมันโล่งๆอ่ะลูก
เออเดี๋ยวผมครับผมเดี๋ยวผมประกาศให้ครับ
เก๋ใจสิงห์พร้อม
เออเอาวางไว้ครับใจเย็นครับทีนี้ไปรับต้นการเดี๋ยวผมอ่านให้ครับผม
ที่ให้ขอพรแม่
อ่านผมอ่านภาษาลาวได้ครับผมพากเรืออยู่ประเทศลาวมาสิบแปดปีแล้วครับนะผมอ่านภาษาลาวได้ผมบริตัวอีดีครับ ผมไปพากเรือเวียงจันทร์หลวงพระบาง
ก็เป็นครั้งแรกของน้องมินนะคะมา
สวรรณเขตมาสิบกว่าปีแล้วครับผมผมอ่านได้ใจเย็นๆนะแม่เด้อ
อ่าไหว้ธาตุพนม
ไม่ต้องยืนรอครับทีนี้รับกองบุญแล้วไปต่อกองเงาได้แม่เด้อเออพี่น้องจากสปปลาวกลับมาหลายหลายมานี่เออเอาส่งกระดาษมาเด้อเดี๋ยวผมอ่านให้ เออทุกอย่างเดี๋ยวผมประกาศให้ครับ เออเอาอนุโมทนาด้วยใจเย็นๆพี่น้องส่งกระดาษมาแม่ เออส่งกระดาษมาครับ อ่ะขออ่านถวายค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่าเย็นค่าที่ดินที่อาศัย
อ่า
นะครับ
อ่ะเดินสามรอบก่อนลูกไป พาน้องเดินสามรอบก่อน เดินเลยเดินไปทางนู้นก่อน ใช่ใช่ใช่ ให้พี่พลอยจับด้วยลูกให้พี่พลอยจับมือ พนมมือก็ได้บางคนโล่งอยู่พนมมือเลย จับน้องไว้ลูก ไปเดินสามรอบ เดินสามรอบค่ะ เดินไปเลยลูกเดินไปเลย
จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
เดินเลยสามรอบลูก เดินวนสามรอบเลย สาธุแด่ข้าองค์ธาตุพนม ลูกหลานได้ มากราบไหว้ อธิษฐานแล้วลูกอธิษฐานเลย อธิษฐานแล้วลูก ยกมือขึ้น ดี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 ๆนั่ นะดีๆ อันนี้พี่พลอยขึ้นไม่ได้ เพราะเด็กโตแล้ว <laughs> โอเค ตอนนี้ไม่รู้บีเอ็มไปไหนแล้วนะทุกคนตอนมามาด้วยกัน อ่าแต่เข้ามาข้างในแล้วมา ไม่รู้แยกกันตอนไหน เนี่ยทุกคนเดี๋ยวรายการต่อไปนางจะขึ้นอันนี้ หรือว่าชิงช้าสวรรค์ ค่ะน้องคนนี้
บางคนบอกตัวเองแค่ถังนะ
เราอยู่ข้างล่าง เนี่ยปลอดภัยนะเพราะว่ามี
อ่าถังเป็นละร้อยเอามานี่หมายจะปล่อยให้ดูครับห้านาที
ที่ ที่ขั้นด้วยนะ
ทีนี้ผมว่าจะไม่ปล่อยแล้วนะครับตัวเนี้ย
โอ้
อ่ามันอยู่ในน้ำนะ
พี่พลอย
ประเภทนี้ต้องกับป้ามาฮะ น้องไปทำงานลนไงลูกไอ้ต้องลนลูก
โอ้
อ่าจริงๆเลย นี่เอาผ้าเอาอีเวนที่ดูแล้วเกิน
พี่พลอยเอ้ยจะเลยวัยแล้วนะลูก
อันนี้งูอันนี้เขาเรียกว่างูเห่าชบานะครับแต่ถ้าเป็นงูเห่าบ้านเราอีสานนะส่วนมากผมไม่ค่อยซื้อนะ
กลัวผ้าเขาหลุดเหรอ กลัวผ้าเขา
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่างูบ้านเรามันเป็นงูเห่าพ่นพิษนะครับงูเห่าพวงตรงกลางกระบาลจะเป็นรูปขอไข่ถ้าแผ่แล้วมันพ่นพิษอันนี้มันกัดแล้วปล่อยน้ำพิษดุละลูกอันนี้ผ้านะลูกนะอ่ะถ้าดูนี่มือกัดไป
เออ
กัดหรือเปล่า กัดในลูก กัดไหมอ่ะถ้าไม่กัดหมอบลงไปลูกหมอบลงไปลูก หมอบลงไปลูก
อืม พาน้องมินน้อยนะเปิดหูเปิดตา
หมอบลงไปลูก มือกูสั่น
มาเล่นนะคะมาไหว้
หมอบลงลูก
องค์พระธาตุพนมแล้วก็ได้มาเล่นนะคะกับ
เห็นไหมหมอบได้นะ แต่ที่น้องเป็นเอออย่าไปทำแบบผม
เพื่อนๆนะว่าตั้งใจจะมาเล่นกับ บีเอ็ม
เออไม่ใช่เห็นงูเห่าแผ่บาเบี้ยอยู่ที่แก่มือพ่อกัดหรือ
นะแล้วก็ ออร์แกนนะคะ โอ้วันนี้ก็มาแบบเต็มรถเลยก็ต้องขอบคุณนะคะคุณกิมมี่นะที่
ไม่กัดก็หมอบลงเลยแหละเพราะเกียร์งูไม่หมอบคุณหมอบแทนงูนะ
อ่า อนุเคราะห์เนาะให้ชาวกกอกได้มา
อย่าไปทำแบบผมนะพ่อนะอันนี้ผมไปเรียนมาวิชาจับงู
เล่นสนุกกันในวันนี้นะคะ ได้มาไหว้องค์ธาตุพนมนะคะก็
เรามาดูตัวใหญ่ดีกว่าแปดสิบห้าโลแต่ถ่ายรูปนะคุณว่าไงเห็นงูเห่าให้ผม
สาธุนะคะก็ให้ อ่าขอให้ บุญในครั้งนี้หนุนนำนะครอบครัวของคุณ
เออถ้ามันกัดผมตายไม่เป็นไรผมสบายใจมาเล่น
คิมมี่นะคะอยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
แต่กัดพี่น้องคนดูตายก็แย่หน่อย
รวยแล้วรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้
สมมโนกลัวผมต้องย้ายไปอยู่สมมโนคุก
เจริญรุ่งเรืองนะคะ
มันไม่สนุกก็เพราะคุกมันแคบ ถ้าข้างในสบายลูกชายผมคงไม่ออกมา
แต่ก่อนนะคะก็
อ่ะเอาลงรักไปดู
รุ่นพ่อเปานะเพื่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านก็พ่อเปาเพื่อนก็จะเหมาทุกปีเนาะ
ระวังงูลูกนะผมเจ็บ อ่ะนี่ฮะให้ดูงูตัวนี้ก่อนอันนี้เป็นลูกงูครับเนี่ย
แต่ตอนนี้ก็จะมีเอฟซีนะคะเนาะ เหมารถนะคะลุงเก่งให้นะให้ชาวกกอกได้มา
บางคนบอกงูอะไรล่ะ ป้าผมคนภาคกลาง เขาเรียกว่างูเห่างวงช้าง
ไหว้องค์ธาตุพนมกัน
คนอีสานเขาเรียกว่างูหางบักมี่ครับเนี่ยนะมันคล้ายๆลูกปลาดุก
โอเคค่ะก็ ประมาณนี้นะคะทุกคน
อันนี้ลูกงูเห่างวงช้าง